คือผมคิดว่าอยู่ในช่วงที่น่าจะค่อยๆฟื้นตัวนะฮะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับเพราะที่ผ่านมาเราก็พบว่าตลาดร่วงไปเยอะแล้วก็ รัฐบาลเองเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น ประกอบกับถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยอัตราดอกเบี้ยในประเทศก็น่าจะลดค่อยๆลดลง แล้วก็ยังมีเงินเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับอันนี้ก็คือ เรียกว่าสภาวะการค่อยๆเป็นบวกมากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ย ผมเชื่อว่าการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องง่ายในช่วงนี้เพราะว่าคุณเห็นดัชนีฟื้นตัวเนี่ยแต่หุ้นหลายประเภทก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวหรือฟื้นตัวน้อยกว่าดัชนีนะครับเพราะนั้น การลงทุนที่ถูกต้องคือเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีมีอัตราเติบโตที่สูงแล้วก็ ราคาไม่แพงจนเกินไปนะอันนี้คือกลยุทธ์ในการลงทุนตลาดหุ้นไทย สำหรับหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งอเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นตลาดใหญ่สุดของโลกเนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยของอเมริกาเราก็ทราบอยู่ว่าแนวโน้มคงลดลงไปเรื่อยๆอัตราเงินเฟ้อก็น่าจะค่อยๆลดลงไป นะครับ ถามว่าแนวโน้มยังเป็นบวกได้ไหม ก็ยังน่าจะได้อยู่ในช่วงนี้แต่คงไม่ได้รุนแรงเหมือนกับที่ผ่านมานะในความเห็นของผมแต่ถามว่าเรื่อง valuation เป็นไงคือตราบใดที่บริษัทอเมริกายังสามารถ มีงบที่ดีผลประกอบการออกมาเติบโตก็จะ ดีเป็นรายตัวมากกว่าคือไม่ได้ดีทั้งตลาดก็คงไม่ต่างตลาดหุ้นไทยเพราะนั้นเนี่ยความยากความง่ายของการลงทุน ของพวกเรานักลงทุนในช่วงมองไปข้างหน้าเนี่ยจนถึงสิ้นปีหรือถึงต้นปีหน้าคือว่าการเลือกหุ้นที่ถูกบริษัทถูกตัว ราคาเหมาะสมจังหวะที่ดีเนี่ยผมว่านี่คือกุญแจแห่งความสำเร็จนะครับ หลักการของผมคือการกระจายการลงทุนคือพูดมาหลายรอบเหมือนกันในหลายรายการเหมือนกันนะครับว่า นักลงทุนไม่ควรกระจุกการลงทุนอยู่ใน สินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งมากจนเกินไป นะผมยกตัวอย่างตลาดหุ้นตลาดหุ้นก็คือ บางทีหุ้นอเมริกาดีหุ้นไทยไม่ดี นะแล้วอยู่ๆหุ้นญี่ปุ่นดีขึ้นมานะครับในปลายปีที่แล้วต้นปีนี้ นะครับฮ่องกงไม่ดีนะครับไทยช่วงนั้นก็ยังไม่ดี หลังจากนั้นฮ่องกงดีขึ้นมานะครับอเมริกาก็ยังดีอยู่ นะครับแล้วก็ ญี่ปุ่นก็ถอยหลังมาบ้างแต่ก็ยังดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนก็คือหนึ่งต้องมีความสมดุล มีการกระจายความเสี่ยงอันที่สองก็อาจจะมีทรัพย์สินอื่นที่ไม่ใช่หุ้นก็ได้เช่น ทองคำนะอย่างหลายคนก็ชอบทองคำแต่พอราคาขึ้นไปเยอะๆก็อาจจะ กลัวเหมือนกันว่าเข้าไปลงทุนช้าไปหรือเปล่า นะครับโดยหลักการเนี่ยผมแนะนำว่า สินทรัพย์ที่จะลงในทองคำอยู่ประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับของสินทรัพย์ที่เปลี่ยนมือได้ง่าย นะครับถ้าไปลงเยอะไปมันก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องราคาแกว่งเร็วเหวี่ยงเร็วจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ คือหลักการก็คือว่าพออัตราดอกเบี้ยถอยลงไป สินทรัพย์มันก็ควรจะแพงขึ้นอันนี้คือตามทฤษฎีนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า ทฤษฎีจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งไปนะครับแต่นี่คือภาพกว้างๆพออัตราดอกเบี้ยลงเนี่ยผลประกอบการบริษัทก็ต้องดีขึ้นถูกไหมฮะต้นทุนเงินน้อยลง นะครับ ยิวของพันธบัตรรัฐบาล นะก็ต้องปรับตัวลง ความน่าสนใจก็ลดน้อยลงเพราะฉะนั้นหุ้นก็น่าจะดีกว่าในขณะเดียวกันถ้าคนกลัวว่าหุ้นมันแพงแล้วก็อาจจะไปลงอย่างอื่นเช่นทองคำ หรืออสังหาริมทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในการเช่าหรือ capital gain เนี่ยที่น่าสนใจอันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งหรือบางทีถ้า เงินถูกมากๆดอกเบี้ยลงไปมากๆเงินถูกมากๆก็อาจจะไปลงในพวกสตาร์ทอัพหรือ private equity นะซึ่งเป็นหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์เป็นต้นนะครับ ในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยคือถ้าถ้ามองคร่าวๆเนี่ยผมยังคิดว่าอเมริกายังน่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ตามด้วย ไทยญี่ปุ่นนะครับ ก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคือแล้วแต่ นักลงทุนแต่ละท่านเนี่ยแต่ควรจะมี สาม สามตลาดแล้วก็บวกฮ่องกงอีกตลาดนึงเป็นสี่ตลาดใหญ่นะยุโรปก็ก็มีด้วยจริงๆก็คือห้าตลาด นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย น้ำหนักของแต่ละตลาดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ ความแพงแล้วก็ขึ้นอยู่กับจังหวะ ของการลงทุนเช่นเดียวกัน ในสายตาผมเนี่ยอเมริกาคนอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ ผมยังชอบญี่ปุ่นอยู่นะครับเพราะว่า valuation ค่อนข้างจะไม่แพงนะครับ หลังจากนั้นไทยอันนี้ใกล้ตัวหน่อยเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ตามด้วยฮ่องกงซึ่งจะแกว่งแรงมาก นะก็เหมาะสำหรับเทรดเดอร์ แล้วก็ยุโรปก็ ค่อยๆฟื้น นะอาจจะน้อยหน่อย นะก็ลงลงทุนเฉพาะ ธุรกิจบางประเภทเท่านั้นเองนะครับก็คงเป็นลักษณะนั้น ผมคิดว่าโอเคในสายตาผมเนี่ย นักลงทุนที่มีการกระจายการลงทุน ผมคิดว่าความเสี่ยงจะลดลงไปเยอะนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากให้นักลงทุนไทยเนี่ยถือปฏิบัตินะคืออย่าไป เรียกว่ากระโจนลงไปในสิ่งที่มันขึ้นไปแรงๆนะ ผมเห็นว่านักลงทุนหลายคนเนี่ยเข้าไป ซื้อของตอนมันแพงมากๆแล้วก็ติดอยู่บนยอดดอยแล้วก็ออกไม่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีไปซื้อ สินค้าหรือหุ้นที่มันไม่มีคุณสมบัติที่ดีพอ นะอันนั้นคือข้อข้อแนะนำมากกว่า นะแต่บางคนชอบ เก็งกำไรอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะเราก็ คงไป คงไปสอนอะไรเขาไม่ได้นะฮะแต่หนีให้ทันก็แล้วกันแต่สำหรับนักลงทุนที่ไม่ค่อยมีเวลาติดตามเนี่ยผมเชื่อว่าลงทุนในกองทุนรวม ให้มืออาชีพเขาจัดการนะครับแล้วก็กระจายไป สี่ห้า ตลาดอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังผมว่านั่นจะง่ายที่สุด นะครับแต่สำหรับนักลงทุนที่มีเวลาดูแลเงินของตัวเองเข้าไปเทรดหุ้นเอง ก็ยังให้มอง สี่ห้า ตลาดอย่างที่ผมได้เล่าไปนะครับเป็นตลาดหลักๆนะครับ ขอบคุณครับ